สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ สิบสี่ เดือน สิบเอ็ด ปี หกเจ็ด นะครับผม สำหรับเมื่อวานนี้ครับผม เมื่อวานนี้เสียดายนะเจาะไม่มา เมื่อวานนี้สามฮานอยผมให้แปดนะแปดก็มาอยู่นะแปดมาอยู่นะครับผม ผมเน้นพิเศษอ่ะผมเน้นปกติกับ วี ไอ พี นะ ก็มาเป็นรอบปกติอยู่ แต่ว่าเจาะโอ้โห ทุกคนเจาะไม่มีแปดเจ็ดเลยนะ เมื่อวานนี้ไม่มีแปดเจ็ดกับแปดแปดนะ ออกมาแปดเจ็ด โอ้โห เสียดายเนาะขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมนะสำหรับเมื่อวานนี้มาสู้กันใหม่ครับผม เอาใหม่ เอาใหม่วันนี้ครับผม สามฮานอยวันนี้ขอให้มีเลข ขอให้มีเลขหกมานะ ขอให้มีมา เอ่อ <coughs> หกนะครับผมก็จะมีหก หนึ่ง หกหนึ่งนะหกศูนย์ หกหนึ่งหกศูนย์หกสี่ หกสาม หก เก้า หกสองตัวกันก็จะมีหกเจ็ดแล้วก็หกแปด อ่าไม่มีแต่หกห้านะครับผม หกห้ากับหกหกนะคงไม่มาหกห้านะอ่ะสามห้าน้อยสามห้าน้อยครับผม พิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี วันที่สิบสี่สำหรับหวยรัฐบาลนะครับผม หวยรัฐบาลผมลงให้แล้วนะ อยู่ที่ช่องวิเคราะห์ตัวเลขครับผมนะก็ค้นหาใน YouTube ได้เลยครับผม อยู่ที่ช่องสำรองนะครับผมนะ วิเคราะห์ตัวเลขรอบที่เน้นนะครับก็จะเป็นพิเศษ พิเศษนะสี่สิบอ่ะพิเศษกับปกติ ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับผม หกหนึ่ง หกศูนย์ หกสี่ แล้วก็หกเก้าครับผมนะ สามฮานอยวันนี้ก็ขอให้มีเลขหกมา ขอให้จอเข้าด้วยวันนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ